โอ้ก่อนพบค่ำมาเยี่ยมย่ำดูเจ้าไก่อีกที ช่วงนี้มาทีหน่อย ไม่ใช่ ช่วงนี้ข้ามาทีหน่อยนะเว้ย เป็นห่วงไก่นะ แถมมาบอกให้ เจ้าพร้อมคุณตาคุณยายละ ไปรับเอาผลกินผลทานเด้อพรุ่งนี้ ทางวัดทางวาเพิ่นมีวัดเป็นการเป็นงาน สงน้ำองค์พระธาตุ ครูบาอาจารย์เจ้า ที่เราเคารพศรัทธา เอามึงก็ทำบุญทำทานไว้ละ อนุโมทนาทานกับกล่าวว้าวอน ปั่นผลกินผลทานให้ละ แถมวันนี้เนี่ยเวลาพบค่ำอย่างเงี้ยเวลาที่เอง โดนรถทับ รถไฟทับ ทำให้ยังชีวิตได้หลุดล่องลอยออกจากร่าง ดวงวิญญาณหลุดพ้น แต่วันนี้จากเจ้าเป็นคนก็กลายเป็น ปูดเพศผี ไม่ว่าจะอยู่ทางในของ วจี ก็ขอให้รู้ด้วยว่าเอามึงทำกุศลไว้ให้เราเด้อ ไปรับเอาผลกินผลทาน ทานไว้ให้เรียบร้อย ไปเอาเถอะ ววรกล่าวกลับกล่าวไว้ละ ต่อองค์หลวงปู่หลวงตาท่าน จะข้าไปขอแวะดูไก่ข้ากัน มันกลับมารังหรือเปล่า ไปนอนที่ไหน ไม่เห็นกลับเข้ามาเถอะ หายไปไหนเนาะ หรือหากินยังไม่กลับ มันค่ำแล้วนะมันน่าจะได้เวลาการกลับมาแล้วนะ เนี่ยคอนของเขาอยู่ตรงนี้ ที่หลับที่นอนเขาอยู่ตรงนี้ โอ้ ยังไม่กลับเข้ามา เดี๋ยวได้เวลาพบค่ำกว่านี้ก่อน สงสัยจะเพลิดเพลินไปหากินอยู่โอ้โน่นโน่นเห็นแล้วเห็นแล้ว กลับเข้ามาลูกเอ้ย ติ๊ก ติ๊กเอ้ยกลับมาลูกกลับมา ติ๊กเอ้ย ติ๊ก ติ๊กเอ้ย มาลูกมาค่ำแล้วเร็ว มา มากลับมา กลับมาอย่าไปไกลไปไกลเร็ว กลับไปกลับบ้านเฮา ค่ำแล้ว เร็วเร็วกลับกลับกลับ กลับ กลับไปกลับไปกลับบ้านกลับบ้าน ไป ไปไปกลับบ้าน วิ่งพ่นไปเลย กลับบ้านลูกกลับบ้าน กลับบ้านค่ำละ กลับบ้าน ให้ไก่ ให้ไก่ตอดกิน ไปลูกกลับบ้าน มะม่วงให้ไก่กัน ไป ไปเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน ได้เวลาเข้าบ้านละเป็นห่วงเจ้านี่ เดี๋ยวโดนหมาอมไป ช้าไม่ดูให้นะมันว่า เห็นอยู่เอาแต่ลูกไล่ให้ไม่ได้เลยช้า <laughs> มันบ่เหมือนเก่านะ มันบ่เหมือนเก่านะเอาเด้อนะผมเห็นอยู่นะ <laughs> สุดจะว่าอย่างไรกับมันนะยังไงก็ไปแอวเอาวัดเอาบุญก็แล้วกัน ไปกับตากับยายนะ ตายายพาไปเอง เองก็ไปกับเปิ้ล ไก่ข้ามาเล้าแล้ว มันเสาะกินของมันอะไรนี่ โปรยอาหารไว้มันก็กินของมัน กินลูกกิน กิน อ่ะ หาอาหารลูก จิกกิน มะม่วง จิกกินลูกจิกกิน จิกกินเลย มะม่วงสุก ช่วงนี้ฤดูมะม่วง ฮะ จิกกินเลย นะจิกกินเนี่ยมะม่วงสุก รสชาติอร่อย หอมหวานกินง่าย <laughs> เดี๋ยวข้าดูนกก่อนมันไปเลยยัง ขอดูหน่อย ขอดูนกน้อยหน่อย โอ้ยังอยู่ ยังอยู่นะครับยังอยู่ แสดงว่ายังอยู่ ยังอยู่นะครับยังอยู่ครับ อ๋อน่าจะพรุ่งนี้ละ คืนนี้อยู่หลับนอนที่นี่อีกคืนนะลูกนะ พรุ่งนี้ค่อยไป พรุ่งนี้ค่อยบินไปกับแม่ แต่ปีกเริ่มเต็มหมดแล้วล่ะ รอแต่การ เผยอบิน ปีกบิน พรุ่งนี้ค่อยไปพรุ่งนี้เป็นบุญเป็นงานเป็นบุญพอดีแหละเป็นวันดี เป็นวันบุญ เหมาะที่จะท่องโลกกว้างเด้อ โลกกว้าง แม้มันจะกว้างใหญ่ไพศาลแต่มันก็น่ากลัวอยู่นะ ต้องเอาชีวิต เอาประสบการณ์จากแม่ไปใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด โอเค ต้อง อย่าห่างแม่ ช่วงบินใหม่ๆนี้ต้องอย่าห่างจาก อ้อม รัศมีของแม่